จำได้ตามสัญญา เฉยๆนะมันไม่สำเร็จประโยชน์ ให้เข้าใจ มันไม่สามารถที่จะละกิเลสตัณหาได้ ต้องน้อมธรรมะนั้นเข้ามาสู่ดวงใจนี้ให้ได้ ความหมายนะ ให้ธรรมะนั้นมามาซึมซาบตั้งมั่นอยู่ในจิตใจนี่ นั่นแหละธรรมะนั้นถึงจะมีประสิทธิภาพกำจัดกิเลส ออกจากดวงใจอันนี้ได้ เช่นอย่างอสุภกรรมฐานอย่างนี้นะ พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าเป็น เครื่องกำจัดราคะความกำหนัดยินดี ให้เบาบางออกไปจากจิตใจอย่างนี้ ทีนี้ถ้าใครไม่น้อม สติเข้าไปเพ่ง ร่างกายสังขารอันนี้ให้เห็นเป็นของเน่าของเปื่อยของโสโครกโสกปรก เช่นนี้แหละมันก็ ไม่สำเร็จประโยชน์คือไม่สามารถที่จะทำให้จิตนั้นคลายความรักความใคร่ต่างๆลงได้ มีแต่จะสะสมความรักความใคร่ให้หนาแน่นขึ้นไปเรื่อยๆ อย่าไปเข้าใจว่ากิเลสเหล่านี้ไม่มีภัยต่อชีวิต หรือว่า มีภัย ต่อชีวิตแต่นักบวชเท่านั้น แม้เป็นคฤหัสถ์มันก็มีภัยอยู่ไม่น้อยเหมือนกันเนี่ย ที่มันไปล่วง เกินสามีหรือภรรยาของคนอื่นในทางประเวณี อยู่นี่ก็เพราะว่า มันสะสมความรักความใคร่นั่นเกินขอบเขตนั่นเองอ่ะ มันไม่มีอุบายที่จะบั่นทอน ราคะตัณหานั้นให้เบาบางลงได้เลย เพราะ แต่ละวันแต่ละคืนไม่ได้มานั่งสมาธิภาวนาไม่ได้เพ่งดูอัตภาพร่างกายนี่ มีแต่ หาแต่ความสนุกสนานเพลิดเพลินในกามคุณ มีแต่กินแล้วก็นอน ไม่ได้ทำความเพียรไม่ไหว้พระ ไม่ได้นั่งสมาธิภาวนาเลยคนส่วนมากเป็นอย่างนั้นมันมักง่าย นึกว่าเป็นตนนั้นมีความสุขสบายแล้ว ไม่ต้องไปทรมานฝึกตนให้ลำบาก เหตุนั้นถึงชอบแต่นอน แม้เป็นนักบวชนี่ก็เหมือนกันนะ ถ้าว่าไม่มีผู้นำพาอย่างนี้นี่ ส่วนมากมันก็มีแต่ ก่อนแล้วก็นินกันอยู่นั่นแหละ มันหาได้เฉลียวใจไม่ว่า ไอ้ความมักหลับมักนอนนี่มันเป็นภัยต่อชีวิตนะ ไม่คิดเลยคนเรานะ ถ้ามันไม่เป็นภัยต่อชีวิตพระศาสดาไม่ทรงสอนหรอก ไม่ทรงสอนให้ ฝืนกฎธรรมดาเหล่านี้ ก็จะทรงปล่อยให้คนนอนตามสบายไปเรื่อยไปอย่างนั้นแหละ พระองค์เจ้าทรงตรัสว่า มันเป็นข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดนะ เช่นทรงสอนไว้ใน อาปนกปฏิปทาคือข้อปฏิบัติไม่ผิดสามอย่างนั้นนะ หนึ่งอินทรีย์สังวร สำรวมอินทรีย์หก คือระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้ยินดียินร้าย ในเวลาเห็นรูป ด้วยในตาเป็นต้น สอง โภชเนมัตตัญญุตา รู้จักประมาณในการบริโภคอาหารแต่พอควรไม่มากไม่น้อย สามชาครุสาคริยานุโยค ประกอบความเพียรเพื่อจะชำระใจให้หมดจดไม่เห็นแก่นอนมากนัก นี่ ข้อปฏิบัติสามประการเนี่ย พระศาสดาทรงตรัสว่าไม่ผิดอ่ะ หมายความว่าไม่ผิดทางไปสวรรค์ไม่ผิดทางไปพระนิพพาน คำว่าไม่ผิดในที่นี้นะ <coughs> ตรงกันข้าม ถ้าว่า ใครไม่ปฏิบัติตาม ข้อปฏิบัติสามประการนี้ก็เป็นอันว่าผู้นั้นเดินทางผิด ให้พึงเข้าใจ เดินทางผิดแล้วมันผิดทางไปสวรรค์ผิดทางไปพระนิพพาน หมายความว่าอย่างนั้น อย่าว่าแต่พระนิพพานเลยแต่สวรรค์ก็ไปไม่ได้ บุคคลเห็นกระแปะเห็นแก่ปากแก่ท้องอย่างนี้นะ ไม่สำรวมท้องของตัวเอง เอาแต่ความอยาก ติดรสชาติของอาหาร ก็ไปเที่ยวฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมา บำรุงอัตภาพร่างกายนี้อย่างหนึ่ง แล้วก็ หาเงินทองมาได้สัก ก้อนหนึ่งนี่ก็ไปเที่ยวหากินอาหารอร่อยๆอยู่ตามภัตตาคารต่างๆ ซึ่งมีราคาแพงๆ นั่นแหละคนติดรสชาติของอาหารน่ะ เงินทองหาได้มาเท่าไหร่ก็ไม่มีเหลือ มันก็เป็นหนทางความเสื่อมทรัพย์เสื่อมสินเสื่อมทั้งทรัพย์ภายนอกเสื่อมทั้งทรัพย์ภายใน ก็เมื่อ ไปเห็นแก่แปลกแก่ปากแก่ท้องนั้นจ่ายเงินไปค่าอาหารหมดแล้วไปเอาอะไรไปให้ทานได้ล่ะ นั่นนี่ บุญกุศลก็ไม่ได้คนเห็นแก่ปากแก่ท้องนะ ผู้ที่ไม่สำรวมอินทรีย์อย่างนี้ ไม่ ไม่มีสติอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ คือว่าไม่ได้ตั้งสติอยู่ในอายตนะภายในทั้งหกนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ตาไปเห็นรูปที่น่ารักน่าชังมันก็หลงรักหลงรักหลงชังไป หูไปได้ยินเสียง ที่น่ารักน่าชังมันก็หลงรักหลงชังไป จมูกได้สูดกลิ่นลิ้นได้รับรส กายได้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ไอ้ที่น่ารักน่าชังมันก็หลงรักหลงชังไป ใจได้รับรู้อารมณ์ทั้งห้าอย่างนั้น อย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี มันก็หลงรักหลงชังไป ถ้าหากว่าขาดสติสัมปชัญญะ ประคับประคองแล้วนะ มันเป็นอย่างนั้น แต่ที่จริงมันก็ หลงออกไปจากจิตนี่ต่างหากหรอก ตาหูจมูกลิ้นกายนี่มันไม่ว่าอะไร มันก็สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินเป็นต้นเท่านั้นเอง แต่มันไม่ว่าน่ารักน่าชังอะไรดอกตาหมู่นี้หูหมู่เนี่ย ใจโน่นต่างหากที่มัน สำคัญผิดคิดว่าน่ารักน่าชังนะ นี่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแหละ การสำรวมอินทรีย์ ท่านจึงให้สอนสำรวมมนินทรีย์นั่นนะให้มันได้ ท่านเมื่อสำรวมมนินทรีย์คือใจนั้นได้แล้วมันก็ได้หมดเลยอ่ะ อินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายนี่ก็เป็นอันสำรวมไปหมดเลย เพราะว่าเมื่อใจไม่ยินดียินร้าย ในเวลารูปมากระทบในตาเป็นต้นดังกล่าวมาแล้วนั่นนะ เช่นนี้นะ มันก็ไม่เกิดกิเลสตัณหาอะไรเลย ก็จัดว่าเป็นการสำรวมอินทรีย์ทั้งหก ไปในตัวเลยแหละ เพราะว่าเราจะไปห้ามตา ไม่ให้ดูรูปอะไรเสียเลยก็ไม่ได้ จะไม่ห้ามจะไปห้ามหู ไม่ให้ ได้ยินเสียง จะไปห้ามจมูกไม่ให้สูดกลิ่น จะไปให้จะไปห้าม ลิ้นไม่ให้กัด รับรสอาหาร ต่างๆก็ดี จะไปห้าม ร่างกายนี้ ไม่ให้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง อะไรเลยอย่างนี้มันไม่ได้มันผิดกฎธรรมดา ห้ามไม่ได้ ดังนั้นพระศาสดา จึงให้สำรวมอินทรีย์นั่นแหละ คือว่า เมื่อสิ่งเหล่านั้นกระทบกระทั่งมาในอายตนะภายในหกมีตาเป็นต้นอย่างนั้นแล้ว ก็ให้มีสติควบคุมจิตให้กำหนดรู้เท่าอารมณ์เหล่านั้น ต่างหาก อย่าไปหลงยินดี อย่าไปหลงยินร้าย ให้เพิ่งเข้าใจ คำว่าสำรวมอินทรีย์นั่นนะ ไม่ใช่ว่า ต้องให้หลับตาเรื่อยไปไปที่ไหนก็ดี ต้องเอาสำลีมาอุดหูไว้ ไม่ต้องให้ได้ฟังเสียงอะไรอย่างนี้ไม่ถูกไม่ชอบ แต่ว่า ในพระวินัย ของพระภิกษุสามเณรเนี่ย เช่นในเสกิยวัตรนั่นควรปฏิบัติตามแท้แหละ เช่นเวลาเดินไปตามถนนหนทางตามที่ไหนก็ควรทอดสายตาให้ต่ำลง นี่อย่าไปมองเหม่อไปทั่ว ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วมันก็เสียจรรยามารยาทของสมณะ หรือไม่ใช่ไม่ใช่สมณะก็ตามแหละ มันเสียทั้งนั้นแหละ เพราะว่าเดินตามทางไปอย่างนี้ มองเหม่อไปโน่นไปนี่ ถ้าเห็นสิ่งใด ที่ตนชอบใจแล้วก็จ้องมองจนตาตาค้างไปเลยอย่างนี้ นั่นแหละถ้าเดินไปตามถนนทางเดียวก็รถชนเอาอ่ะ นี่ความไม่สำรวมอินทรีย์ภายนอก คือตาหูจมูกลิ้นกายนี่มันก็ให้โทษเหมือนกันน่ะ เพราะฉะนั้นพระศาสดา จึงได้สอนให้สำรวมทั้งหกเลยอ่ะ สำรวมเนี่ยหมายความมีสติสัมปชัญญะ อย่างหนึ่งแล้วก็ ไปไหนมาไหนก็ทอดสายตาให้ลงต่ำห่างจากตัวเพียงแค่สี่ศอก แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นก็จึงค่อยดูจึงค่อยฟัง เป็นเช่นนั้น ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นแล้วก็ไม่ต้องดูไม่ต้องฟัง ก็ทอดสายตาลงอย่างที่ว่านั้นแหละ อันนี้เป็น คุณธรรมของ นักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลาย ท่านบำเพ็ญมาเป็นตัวอย่างมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น การทำเช่นนี้การสำรวมอินทรีย์อย่างนี้มันก็เรียกว่า เป็นการปฏิบัติไม่ผิดเลย มันเป็นอุปการะแก่สมาธิภาวนานั่นเองเนี่ย เมื่อสำรวมอินทรีย์ได้อย่างนี้ใจไม่ยินดียินร้ายกับอารมณ์ภายนอก ที่มันกระทบกระทั่งมาเนี่ยเวลานั่งสมาธิภาวนามันก็ ทำใจให้สงบลงได้ง่ายได้ เพราะใจไม่ได้ยึดถือเอาอารมณ์ภายนอกนั้น มาไว้ มันจึงไม่ก่อให้เกิดกิเลสต่างๆใจจึงสงบลงได้ง่าย นี่ การ ฝึกตนไม่หลับไม่นอน ก่อนเวลาอันสมควร อย่างนี้นะแล้วก็ฝึกตนให้ตื่น ตามเวลาที่กำหนดไว้ อย่างนี้นี่มันมันก็เป็นหนทางความสงบเป็นไปเพื่อความ รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมของจริงได้ ถ้าใครไม่ฝึกเรื่องการหลับการนอนแล้ว ไม่ได้เรื่อง ผู้นั้นย่อมเป็นคน ปัญญาอ่อน ไม่มีปัญญา มีแต่ง่วงแต่เหงา ก็เพราะเหตุว่าไป ไปฝึกตนให้เป็นให้ติดนิสัยอย่างนั้นนี่ อันพอมันอยากนอนมาก็ไปนอนเสีย จะเป็นเวลาหัวค่ำก็ช่าง ถึงตอนดึกมา ได้เวลา แล้วตื่นขึ้น แทนที่จะลุกไปล้างหน้าล้างตา พอตื่นขึ้นมามันง่วงกลับนอนอีกเสีย อย่างนี้มันก็เลยไม่ได้ทำความเพียรไม่ได้ฝึก ฝึกจิตใจนี้ให้สงบระงับเลยจะเป็นนักบวชก็ตามเป็นคฤหัสถ์ก็ช่าง ถ้าใครไปมักหลับมักนอนอย่างว่านี่นะ มันก็ไม่ได้ทำความเพียรเลย กิเลสมันมีอยู่เท่าไรมามันก็มีอยู่เท่านั้นแหละ มันจะไม่เบาบางออกไปจากจิตใจเลย นี่เราพิจารณาดูผู้ฟังทั้งหลายอ่ะ เรานับถือพระพุทธศาสนานี่นะ เหตุที่เราจะนับถือ ก็เพราะเราได้ศึกษาประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้าแล้วเป็นอย่างดี เราเห็นแจ้งว่า พระพุทธเจ้าผู้เป็นเจ้าของ พระพุทธศาสนาเนี่ย พระองค์เป็นผู้ละอาสวะกิเลสหมดสิ้นไปจาก พระขันธสันดานแล้ว ก็จึงได้มาบัญญัติพุทธศาสนานี้ไว้ ถ้าว่าพระองค์ ยังไม่สามารถละอาสวะกิเลสตัณหา ให้หมดสิ้นไปจากพระขันธสันดานแล้ว พระองค์จะไม่มาตั้งศาสนาอย่างนี้เลย และจะไม่สอนใครอีกด้วย ลองคิดดูให้ดี การที่พระองค์ได้ทรงมีนโยบาย เที่ยวจาริกไปในบ้านน้อยเมืองใหญ่ เพื่อทรงแสดงธรรมที่ตรัสรู้แล้วนั้นน่ะ ก็เพราะว่าพระองค์ รู้แจ้งแล้วว่าธรรมนี้ที่พระองค์จะบรรลุเป็นธรรมของจริงนี่ เมื่อผู้ใดปฏิบัติตามคำสอนที่พระองค์แนะนำ ผู้นั้นสามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ จะสามารถพ้นทุกข์ได้หมายความว่างั้นแหละ พระองค์ได้พิจารณาเห็นอย่างนี้ จึงไม่เห็นแก่ความ ทุกข์ยากลำบากเหน็ดเหนื่อยของพระองค์เลย เที่ยวเสด็จไปตามบ้านน้อยเมืองใหญ่ สุดแล้วแต่ จะทรงพิจารณาเห็นอุปนิสัย คนหมู่ใด ตั้งบ้านเรือนอยู่ทิศไหน ทรงพิจารณาเห็นว่าคนเหล่านั้นมีอินทรีย์บารมีแก่กล้าสมควรแล้ว สมควรที่จะได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษอย่างนี้นะ พระองค์เจ้าก็เสด็จไปแม้จะไกลก็ไม่ว่า ก็ทรงเสด็จไป ถ้าหากว่าพระองค์ จะเสด็จไปโดย อิทธานุภาพโดยลำพังพระองค์เอง อันนั้นมันก็ไม่ถูกต้องอีกแหละ ธรรมดาพระพุทธเจ้าเนี่ย เสด็จที่ไหนมันต้องมีพระสงฆ์สาวกเป็นบริวาร ห้อมล้อมไป นั่นน่ะมันจึงถูกต้องกับผู้ยิ่งใหญ่ อันนี้แหละ เราได้ศึกษาได้รู้ประวัติความเป็นมา ของพระพุทธเจ้าอย่างนี้แล้ว เราก็ปรารถนาอยากจะ ชำระอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปจากจิตใจ เพราะฉะนั้นจึงได้หันหน้าเข้า สู่วัดวาศาสนา เป็นคฤหัสถ์ก็ได้ มาอุปถัมภ์บำรุง เมื่อตนไม่มีความสามารถที่จะ ปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาให้เต็มความสามารถ เพราะเหตุว่า เป็นคฤหัสถ์นี่ย่อมมีกิจกังวลห่วงใยมาก เกี่ยวกับการทำมาหาเลี้ยงชีพเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี้เองแหละ เมื่อเห็นท่านผู้ใด เป็นผู้สละเคหะบ้านเรือนออกบวช บวชมาแล้วก็ตั้งใจศึกษาธรรมวินัย ให้รู้ให้เข้าใจข้อวัดปฏิบัติ แล้ววันนี้ก็ เที่ยวจาริกไป แสวงหา บำเพ็ญสมณธรรมอยู่ในป่าอันเป็นที่สงบสงัด ไม่เห็นแก่ความทุกข์ยากลำบากเหน็ดเหนื่อยเลย โดยมานึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ พระพุทธเจ้าผู้เป็นครูเป็นศาสดา ของเราทั้งหลายนั่น กลัวว่าพระองค์จะได้ตรัสรู้แจ้ง สัพพเยยธรรมทั้งหลายนี่ พระองค์ก็ได้เอาทุกข์เป็นทุนมาก่อนเลย สู้ทุกข์สู้ยากปฏิบัติมาคลำหาหนทาง ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณมาโดยลำดับ แต่ครั้นเมื่อบุญบารมีของพระองค์ยังไม่แก่กล้าแล้ว พระองค์ก็ยังไม่ได้ตรัสรู้ก่อน เป็นอย่างนั้น ดังนั้นเรามารู้ว่า ความตรัสรู้หรือว่าการละอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปนี่มันเป็นความสุขอันสดใสจริงๆนี่ผู้ใดต้องการความสุขอย่างนี้นะ มันถึงได้มา อุปถัมภ์บำรุงท่านผู้ที่ปฏิบัติเคร่งครัดต่อธรรมวินัย ผู้ยอมเสียสละ อามิสสุขในโลก โดยประการทั้งปวง ทรงไว้ซึ่งเพศกาสาวพัส ที่ท่านบัญญัติว่าอุดมเพศนั้นได้ ไปจนเฒ่าจนแก่จนตลอดชีวิตชีวามีอยู่ถมไป ทายกทายิกาได้พิจารณาเห็นคุณแห่งพระสงฆ์อย่างนี้แหละ ก็จึงได้เคารพนับถือสักการะบูชา ถวายทายทานต่างๆได้ ถวายได้ด้วยความเต็มอกเต็มใจจริงๆไม่ไม่ใช่ว่าทำตามประเพณีเท่านั้น เรียกว่า ให้ด้วยความเต็มใจด้วยความเลื่อมใสจริงๆเท่าที่สังเกตดูนะ ทายกทายิกาทำบุญทำทานมาทุกวันเนี่ย แสดงถึงออกถึงความยินดีความเลื่อมใสอย่างยิ่งเลยทีเดียว ไม่ใช่ว่าทำบุญให้ทานแบบหน้าบูดบึ้ง โดย ไม่มีความพอใจในการให้ทานนั้น แต่ว่าจำใจต้องให้เพราะหมู่มากมันลากไป ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ถ้าผู้ใดคิดอย่างนั้น การให้ทานของผู้นั้นมันก็ไม่ได้ผลสมบูรณ์เลย ได้แต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง อันนี้แหละให้พากันคิดพิจารณาดูให้ดี ทั้งคฤหัสถ์ทั้งนักบวชเนี่ย ต่างก็ ปฏิญาณตนถึง คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกมา ถ้าเป็นนักบวชก็ปฏิญาณตนถึง คุณพระรัตนตรัยนี่เป็นที่พึ่งตอนเข้าโบสถ์บวชอยู่นู่น เป็นคฤหัสถ์ เช่นนี้ อันนี้นับว่าได้ปฏิญาณตนถึง พระไตรสรณาคมเป็นที่พึ่งอยู่เรื่อยมาแหละทำบุญทำทานที่ใด ก่อนจะให้ทานอะไร แล้วก็ มีหัวหน้าทายกนั่น อาราธนาศีลห้าเสียก่อน หรือศีลแปดแล้วแต่กรณี แล้วก็พากันรับศีลจาก พระ ไปเรียบร้อยแล้วบัดนี้เขาจึงถวายภัตตาหารเป็นทาน หรือถวาย อัฐบริขารแปดประการของภิกษุ อย่างนี้นะ นี่แหละเรียกว่าเราให้ด้วยความเต็มใจนะ ไม่มีใครบังคับบัญชาเลย เพราะฉะนั้นน่ะ การให้ทานก็ดีการรักษาศีลก็ดีการภาวนาก็ดี ความมุ่งหมายก็เพื่อที่จะ น้อมเอาคุณธรรมเหล่านี้เข้ามาสู่จิตใจมาล้างชำระ ชำระจิตใจนี้ให้ผ่องใสสะอาด เอาทานมาล้างความโลภความตนีหวงเห็น ให้ออกไปจากจิตใจ เอาศีลมาล้างความโกรธความพยาบาทจองเวรเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ให้ห่างเหินออกไปจากจิตใจ เอาภาวนามา ชำระความหลงความไม่รู้จริงเห็นแจ้งในธรรมของจริงนี่ให้ ขยายออกจากจิตใจนี่ ให้ได้ นั่นแหละ ข้อปฏิบัติทั้งสามประการนี่ ล้วนแต่เป็นข้อปฏิบัติสำหรับขัดเกลากิเลส อันหมักหมมอยู่ในจิตใจมานานแล้วนี่ให้เบาบางออกไปเรื่อยๆให้พึงเข้าใจความหมาย ของข้อปฏิบัติสามประการนี้ว่านี้ ผู้ใดเข้าใจความหมายอย่างว่านี้แล้วมันก็ไม่เกียจคร้านแล้วบัดนี้นะ เพราะว่าตนก็มองเห็น จิตใจของตนเองเนี่ยยังหวั่นไหวไปด้วยอำนาจของกิเลสตัณหาอยู่ ไม่ใช่ว่ามันสงบจากกิเลสตัณหาเรื่อยไปแล้ว มันสงบได้แต่บางเวลาบางครั้งเท่านั้นเองนะ สงบได้แต่เวลาเข้าสังคมเวลาไปร่วมบำเพ็ญบุญกุศลกับหมู่ อย่างนี้นะถ้าอยู่โดยลำพังตนเองสงบไม่ได้เลย ส่งใจคิดซ่านไป จิปาถะ อย่างนี้มันก็ใช้ไม่ได้ เพราะนั้นทุกคนต้องพยายาม ปฏิบัติ เพื่อพึ่งตนเองให้ได้ ต้องประกอบกุศลคุณงามความดี ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อคุณกุศลคุณงามความดีมันมากขึ้นไปเท่าไรจิตใจก็หนักแน่นเข้าไปเท่านั้น ศรัทธาความเชื่อเลื่อมใสใน คุณพระรัตนตรัยนี่มันก็ แน่นหนาเข้าไปเรื่อยๆไม่มีทางจะจืดจางนะ ผู้ใดกระทำคุณงามความดีตาม แนวทางของพระพุทธเจ้าดังกล่าวมานะได้แก่ อาปนกะปฏิปทา ข้อปฏิบัติไม่ผิดสามอย่างอย่างนี้นะ ใครปฏิบัติ ตามด้วยความพอใจปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดจริงๆนะ มันก็จะก่อให้เกิดบุญได้ทางบุญได้ทางกุศล เกิดสติเกิดปัญญาความรู้ความฉลาดขึ้นมา สามารถที่จะละกิเลสบาปธรรม นั้นให้เบาบางหรือหมดไปสิ้นไปจากจิตใจได้ ก็ด้วยการที่ เราไม่ถือเนื้อถือตัวไม่ทำตนให้เป็นคนแข็งกระด้างกระเดื่อง ภายในจิตใจก็ไม่แข็งกระด้าง กายวาจาก็ไม่แข็งกระด้าง น้อมเอาธรรมวินัยคำสอนพระพุทธเจ้าเข้ามาตั้งไว้ในใจ แล้วรักษาไว้ประพฤติปฏิบัติตามไปโดยความไม่ประมาท เช่นนี้เราก็สามารถที่จะ ขัดเกลากิเลสตัณหานี้ให้น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจได้ แม้ธุดงควัตรก็เหมือนกันนะ ของพระภิกษุสามเณรเนี่ย ล้วนแต่เป็นเครื่องขัดเกลากิเลสตัณหาให้น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจทั้งนั้น แม้เป็นคฤหัสถ์ก็ปฏิบัติตามได้ธุดงควัตรนี่นะ ในเมื่อมันโอกาสอำนวยนะ ธุดงควัตรนี่พระศาสดาไม่ได้ทรงบัญญัติให้ปฏิบัติไปจนตลอดชีวิตนะ ถ้าว่างๆโอกาสอำนวยให้อย่างนี้ ก็สมทานเข้าไปปฏิบัติเข้าไป ไม่ว่าพระภิกษุสามเณรหรือคฤหัสถ์แหละ เราสมทานปฏิบัติเอาไว้เป็นครั้งเป็นคราวไป ถ้าเกิดไม่ไม่สะดวกแล้วก็ ลาเสียก่อน ลาธุดงควัตรไว้ก่อนยกไว้ก่อน ไปไปเมื่อโอกาสอำนวยเอาสมทานลงไปเช่นสมทานไม่นอนอย่างนี้นะ สมทาน ฉันบิณฑบาตฉันรวมในบิณในบาตรทั้งหมดเลยอย่างนี้นะ สมทานเอาเป็นครั้งเป็นคราวก็ได้ เมื่อหากว่ามันขัดข้องขึ้นมาก็ยกเลิกไป อย่างนี้ทำได้ทั้งนั้นแหละ ล้วนแต่เป็นเครื่องขัดเกลากิเลสตัณหาบาปธรรมให้น้อยเบาบางไปจากจิตใจ ดังแสดงมา